คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ชาวเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับน้องมหากันอีกแล้วทุกคนนะวันนี้เนี่ยเรามาตามกับเกมสาวถ้ำขย่ำใจนั่นเองนะทุกคนนะก็วันนี้เนี่ยตามอัตราการแตกหรือตามเวลาโบนัสตามตัวกลุ่มบุรพามาเลยนะครับผมนะสนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม ไปทุกคนเข้าเกมกันดีกว่า มาทุกคนนะวันนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะมาเล่นเขาเรียกว่าเป็น ทุนหนักนะทุกนะทุนหนักเนาะ 1,300 กว่าบาทก็เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการแบบออโต้ไปก่อนแล้วกัน คือวันนี้เนี่ยตั้งใจสุดๆเลยคือจะมาซื้อฟรีเกมไม้ละ500 บาททุกนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไม้ละ500แต่ละรอบเนี่ยเราดูแบบ หลายๆอย่างเลยว่ามันจะจ่ายมาเท่าไหร่แล้วทุกคนเนาะ ทุกคนไปต่อแล้วนะ รอบนี้เนี่ยขอซื้อฟรีเลยแล้วกันมา ก็ตะกี้โมยุ่งๆอยู่แล้วนะมีคนส่งข้อความมาเนาะ ก็อาจจะมีเงียบไปบางช่วงขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมนะแต่ว่ายังไงเนี่ยเราไม่ทำให้คอนเทนต์กร่อยแน่นอนวันนี้เนี่ยเรามาซื้อฟรีกัน วัดจงวัดจุยไปเลยว่าจะจ่ายดีหรือจ่ายเหี้ยอ้าวสวยวายลงดอกนี้ฟ้าได้นะฟ้าทุกคนนะลุ้นฟ้าแถว3ฟ้าแถว3เรียบร้อยมา 1,000 คุ้มแล้วทุกคน คุ้มแล้วคุ้มแล้วตรงนี้คุ้มแล้ว 1,145 บาททุกนะ ไปดิ จะได้ต่อหรือเปล่าหรือว่ามาแค่รอบเดียว ถ้ามาแค่รอบเดียวก็ไม่โอเคนะทุกนะ โอเค สวย ไปต่อแล้วนะ 2,700 แล้วยังไงก็ซื้อฟรีเกมไหวแล้ววันนี้แล้วนะ ไปกันยาวๆเลยดีกว่า 2,756 บาทมาแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังรอคอมโบกันไปยาวๆก่อนแล้วเรียบร้อยเอ้ยฟรีเกม เขาเรียกว่านะฟรีเกมไอเนี้ยแล้วนะฟรีเกมธรรมชาติฟรีเกมธรรมชาติมาเองกับมือ ไปต่อทุกคน สวย เอาดิ เอาดิฟรีเกมธรรมชาติมาแล้วตอนนี้ 4,000 กว่า ทั้งคอมโบนอกทั้งฟรีเกมทั้งทุกๆอย่างแม่งปนๆกันแบบจ่ายสวยมาก เอาแล้วทุกคน 1,000 กว่าโอ้ยอะไรมันจะจ่ายแรงขนาดนั้นพี่ อย่างนี้ซื้อฟรี 2,000 ไปเลยดีไหมนะมีหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันที ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าตรงนะ ก็ผมไม่ค่อยจะได้มาเล่นสาวถ้ำเท่าไหร่เนาะ อันเนี้ยน้อยนะทุกนะ น้อยที่จะเอาทุนหนักแล้วมาซื้อขนาดนี้ทุกนะตอนนี้โผล่ไปที่ 5,000 กว่าบาทละ โหนี่มันขาขึ้นนี่หว่าดวงมาจริงๆทุกนะ สวย ไปเว้ย1,788 บาทสวยงามทุกนะเดี๋ยวเราซื้อฟรีกันต่อดีกว่า ไม้ละ 1,500 แพงไปนะเอาไม้ละ500ก่อนแล้วกันทุกนะซื้อ500ไปเรื่อยๆก่อน อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะที่เราซื้อกันนะ10หมุนนะ ก็ผมจะไม่ได้แบบเข้ามาแล้วซื้อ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 เดี๋ยวนะก็จะซื้อด้วยกดไปด้วยซื้อไปด้วยกดไปด้วยสลับกันไปนะไม่ใช่ว่าเราเข้ามาเนี่ยจะเน้นการซื้อไปทั้งหมดนะนะมันอาจจะทำให้แบบไม่ได้คอมโบอะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วนะต่อไปเอา รู้แล้วแหละว่าจ่ายน้อยนะทุกนะแต่ว่ายังคมใจไว้ก่อน500 บาท กดมือไปเรื่อยๆแล้วนะรอ combo ลั่นสัก combo หนึ่งเดี๋ยวเราซื้อฟรีย้ำไปเลย combo ลั่น combo หนึ่งซื้อฟรีอัดไปเลย มันก็มีทั้งรอบที่ได้และรอบที่ไม่ได้แหละทุกนะเราแบบยังไม่ได้แบบไปตีขนาดนั้นว่าเอ้ยมันจะจ่ายตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เตรียมใจไว้แล้วแหละว่าซื้ออะเผลอๆผมเตรียมใจไว้ก่อนแล้วตั้งแต่รอบแรกเลยด้วยซ้ำแล้วนะว่า ถ้าซื้อรอบแรกแล้วไม่แตกอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่เพราะว่าวันนี้ทุนรอมาแบบหลักพันถ้าไม่ได้ไม่แบบไม่แตกจริงๆเนี่ย ไม่ต่อแล้วนะ หลักพันกว่าซื้อ500นี่คือวัดใจสุดๆแล้วนะ เดี๋ยวลองซื้อไม้พันดูแล้วกันทุกคนไม้พันของจริงต้องมาแล้วแหละ ไม้พันก็2ทุกคน รอคอมโบดีกว่าผมว่านะใจแม่งอยากจะซื้อรัวๆเลยว่ะ คือมันเร็วแล้วนะบางคนเนี่ย คือเขาติดกับการแบบซื้อฟรีไปแล้วอะ ทุกวันเนี้ยผมแบบรอให้เกมใหม่ทาง PG ออกมาเนี่ยแม่งมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีคอมโบออกเยอะๆมีแบบฟรีเกมจ่ายเองเยอะๆแล้วก็หลักๆเลยคือให้มีซื้อฟีเจอร์ตรงนะคืออยากให้มันมีการซื้อฟรีเกมจริงๆตรงนี้ถือว่าคอมโบไปแล้วตรงนะมาซื้อไม้ 1,000 กัน ไป ถ้าเกมสมัยนี้ของ PG ออกมาเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีให้ซื้อฟีเจอร์เนี่ยผมว่า น่าจะมีคนทยอยไปเล่นค่ายอื่นกันเยอะตรงนะ ถ้าเกมใหม่ๆออกมาเพราะว่าเกมใหม่ๆทั้งค่ายอื่นเนี่ยผมว่าลูกเล่นเขาเยอะ การจ่ายหรือว่า เขาเรียกว่าเทคนิคที่เอามาเล่นเนี่ยมันเยอะแล้วนะ60 บาท 60 บาท ซื้อฟรี6ไอ้ซื้อฟรี 1,000 จ่ายกู60 บาทโอ้โห ทุกคน ตายห่าเหอะอย่างนี้ไม่ซื้อแล้วนะ เดี๋ยวเราเล่นกดมือกันรัวๆไปก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราค่อยซื้อทีหลังแล้วกันทุกคนนะซื้อทีๆบ่อยๆอย่างนี้นะผมว่ามันไม่จ่ายเพราะเราซื้อบ่อยซื้อทีอย่างนี้แหละทุกคน เดี๋ยวไปซื้อไม้500อีกสักรอบหนึ่งก็น่าจะพอแล้วทุกคนนะ โอ้โหสุดจริง สุดจริงกระทิงแดงอะ ก็ยังไม่จ่ายนะขนาดกดมือก็ยังไม่จ่าย Scatter ฟรีธรรมชาติมาหน่อย โอ้โห คือลงแบบ ไม่มีเยื่อใยอ่ะคือพรึบเดียวลงเลยคือไม่ให้แล้ว นะก็คือกูจะไม่จ่ายให้มึงแล้วแหละวันนี้ จาก 5-6 พันนู่นนะเหลือ 3,000 อ่ะ ไม้สุดท้ายซื้อพอแล้วนะถ้าไม่จ่ายหรือไม่หือไม่อืออะไรเนี่ยก็ไม่เอาแล้วนะ คือพอแค่นี้ดีกว่าทุกคนนะ โอ้ย5 ตัวเว้ย5 ตัวเว้ย ของจริงเปล่ารอบนี้ แต่รอบแรกเนี่ยดีจริงก็คือเราเตรียมใจไว้แล้วแหละรอบแรกมันดีอยู่แล้วทุกคนนะ คือถ้ารอบแรกดีเนี่ยรอบหลังๆก็ไม่น่าเผื่อใจไว้อะ โอ้โห ฟ้าแถวแรกลงเหอะฟ้า โอ้ยไม่จ่าย รอฟ้าแถวแรกตัวเดียวก็ยังไม่จ่ายด้วย โอ้ย500อ่ะคุ้มละได้กำไรละ30 กว่าบาทโอ้ยมาเว้ยกำไร200แล้วเว้ย เดี๋ยวน้อง โอ้โหไอ้น้องใจเย็นนะ เรียบร้อยเงินรางวัลเมกะ392 บาท อ่ะ700ก็ อุ้ยจาก 5,000 ลงไปหนักเหมือนกันนะ คือมันไม่ได้หายไปไหนเยอะเลยนะมันหายไปกับไอ้ที่เราซื้อฟรี1,000แล้วแม่งจ่าย60 บาทนี่แหละสุดจริงวันนี้แม่งเจอแบบทั้งดีทั้งไม่ดีแม่งปนกันไปหมดอ่ะทุกคนนะใครชื่นชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ก่อนนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวมีเทคนิคหรือว่ามีสูตรมีอัตราการโตกระแตกอะไรดีๆเดี๋ยวมาแนะนำกันละกันทุกคนนะอยากจะเข้าตัวกลุ่มเนี่ยก็ดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม